มาเร็วมาเร็ว
พี่กระชา
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เก่งมาก ถ่ายรูปหน่อย น่ารักอ่ะ ขอบคุณนะ ค่ะถ่ายถ่ายรูปก่อน
ทำไม เดี๋ยวพี่ส่งมา
มาดูมาดูใหม่นะครับ พี่กระชา พี่ธนาพี่กระชาเก่งมากพี่กระชา
อะไรนะหมวดอุดร
หมวดอุดร พันตำรวจ
โอ้พันตำรวจโอ้ยจำยศไม่ได้
ไปรถยศเขา คุณอุดรคุณอุดรอุดร นั่นแหละนั่นแหละ ชาอยากเขินด้วยค่ะพี่ใหญ่ถ่ายรูปด้วยกันเปล่าพี่ย้อยพี่ย้อยมาถ่ายรูปด้วยกันก่อน
พี่ย้อย พี่ย้อย
พี่ย้อยพี่ย้อยถ่ายรูปค่ะ พี่ย้อยถ่ายรูปด้วยกัน พี่ย้อยมาถ่ายรูปด้วยกัน พี่ใหญ่เรามาถ่ายรูปด้วยกัน
เก่งมาก
พี่หยอยก็มีบ้าง
เขินเขินเขิน เยอะอีกแล้วว่าทำไมต้องเป็นกูที่เยอะกัน พชรมามา
เราเป็นคนที่เยอะก่อน
โอ้พชรเยอะ
เราโสดเราโสดเยอะมากนะเมื่อกี้
พี่หลิน
เฮ้ย กูได้ยินแล้วว่ามึงมา ต้องสัมภาษณ์ก่อนอ่ะ